สวัสดีค่ะ คือว่าเมื่อกี้ป้าแมวไปซื้อไหมมา ก็เลยอยากจะเอามาอวด อยากจะเอามา เอามาอวด เอามาอวดแหละเนาะ ก็อยากจะให้ดูสีของไหมดาหลาด้วยเนาะ มันจะมีรหัสเบอร์ดูสีเนี่ย อันเนี้ยเท่าไหร่นะ ห้าสิบสี่บาท ม้วนละ ห้าสิบสี่บาท ของวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ <laughs> ถามอีกแล้ว วันนี้วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกา สองห้าหนึ่งหก ม้วนละ ห้าสิบสี่ บาท ซื้อมา สิบสอง ม้วน <laughs> ไม่ได้ลดสักบาทนะ เท่าไหร่ สิบสอง ม้วนมันเท่าไหร่นะ หกร้อย หกร้อย อะไรเป็นแปดนี่แหละ ไม่ได้ลดสักบาทหนึ่งเลยนะ อันนี้เราก็จะมาดูสีกันดีกว่า ตัวนี้สีที่เอาไว้ถักหมวกพระเบอร์อะไรอะ อันนี้มันก็จะเป็นไหมสี่พาย คือชอบไหมของตลาดที่มันนิ่มแล้วมันก็จะมีเหน็บๆให้ดึงง่ายๆ หาไม่เจอ เนี่ยเขาจะมีเหน็บให้นี่ อันนี้ก็เบอร์สองสองแปดนะ ไหมสี่พายยาวเหรอ ยาว สี่ร้อยยี่สิบ เมตรเหรอ อันนี้เราก็จะดูสีนี้ สีนี้สีออกอะไรอะ น้ำตาล ตัวนี้ก็จะเบอร์ สองสองห้า นี่ออกสีอะไรอะ น้ำตาลส้มๆ อันนี้สอง สองหกสอง สองห้าหนึ่ง ดูสี สีดำ อ่า สีดำ สีดำ ตัวนี้ก็จะ สองศูนย์สอง สีขาว สองศูนย์หนึ่ง อ๋อ เขาจะเป็น เป็นขึ้นต้นด้วยสองหมดเนอะ น่าจะเป็นประเภทของไหมหรือเปล่า นี่ก็ สองสองเจ็ด นี่ออกสีน้ำตาล นี่สองน้ำตาลแดง สองสามเจ็ด นี่ดำแล้ว สีนี้ล่ะ สีนี้ยัง ตัวนี้ สองสามห้า สีนี้ก็สวยนะ ชอบ ททีนี้อันเนี้ย ไหมเนี่ย คือป้าแมวเคยถักสามเส้นนะ แบบอย่างเงี้ย ก็สวยดีนะ เราลองผสมสีเอาก็ได้ อย่างเงี้ย ผสมสีด้วยกัน ผสมสีถักสองเส้นน่ะ แล้วก็เอามาถักด้วยกันนะ หรือว่าจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็น่าจะน่าลองดีเหมือนกันนะ อันนี้ยังไม่เคยลองเลยอย่างเงี้ย ถ้าเป็นพวกถักหมวก ถักหมวกถักผ้าพันคอนะ ป้าแมวจะชอบใช้ไหมของดาหลานะคะ เพราะว่ามันนิ่ม นะ ป้าแมวชอบ ถักแล้วมันนิ่มดีเวลาถักเสร็จอะ หมวกหรืองานที่เราได้นะมันจะนิ่ม นิ่มน่าใช้ไง ก็ถ้าใครสนใจนะ อันนี้อยากแนะนำให้ลอง หาซื้อมาลองลองดูนะ มันจะถ้าถักหมวกนะ เออ มันก็แล้วแต่งานที่เราต้องต้องการด้วยนะ แล้วแต่งานที่เราจะใช้ ว่าเราจะใช้งานแบบไหน ถ้าเราต้องการใช้แบบ สวมใส่กับตัวเราเนี่ย มันก็ต้อง มันน่า มันก็ต้องน่าจะต้อง มัน มันก็น่าที่จะต้องเป็นแบบนิ่มๆ ใส่แล้วมันก็สบายๆเนาะ แล้วก็อ่า โคราชนะคะ ถ้า ถ้าใครอยู่โคราชนะ แถว ในเมืองก็หาซื้อได้ที่ ร้านวาเลนไทน์ตลาดแม่กิมเฮงนะคะ ตรงทางเข้าตลาดเลย ตรงติดถนนหัวมุมเลยนะคะ ร้านวาเลนไทน์นะ ติดกับร้านทองอะ่ะ จะเป็นห้องคูหาเดียวนะคะ อันนี้ป้าแมวจะซื้อมาถักแจกอย่างเดียวเลยนะคะ เนี่ยเนี่ยนะถักแจกนะ ถักถักถักแจกเลยนะ อันนี้ของเพื่อน อันนี้ของเพื่อนที่ญี่ปุ่นนะคะ เขาอยากได้ เขาเห็นป้าแมวถักอีหมวกคูหูเขาอยากได้บ้าง ตัวนี้จะถักเป็นสามเส้นนะคะ เพราะว่าเห็นเขาว่าเห็นว่าเขาอยู่ประเทศหนาวๆไง เราก็เลยอันนี้ถักเป็นสามเส้น สวยดีนะ เดี๋ยวเราจะค่อยแนะนำนะคะ อันนี้ถักยังไง อันนี้ยังไม่เสร็จนะนี่ต้องไปถักลูกตาใส่อีก ทำเป็นแมวดำนะคะอันนี้ จะทำเป็นหูแมวดำ จะทำเป็นอีกตัวแมวดำ นี้ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวใส่ลูกตาอีกทีนึง